ไม่ค่อยสบายนิดหน่อย
จริงๆยังหายแล้วแต่ยังหายไม่สนิท
เออเป็นอะไรพี่พลอย
สายพันธุ์เอ <laughs> ไข้หวัดสายพันธุ์เอค่ะใช
อะไรนะคะ เออวันเอ เออ่
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่นานนี้
จริงๆแบบว่าเป็นการป่วยในรอบอะไรยังไงไหมคะหรือว่าจริงๆพี่พลอยแบบ
อ๋อ ไม่ได้ป่วยมานานนะคะตั้งแต่โควิดอะค่ะแต่ว่าตอนนี้มันระบาดเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็เป็นอะไรเงี้ยเข้าโรงพยาบาลไป
เออ เออ อืมอืม เออ อึดอัดไหมแบบช่วงที่เราป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อึดอัดนะ
เอออึดอัดไหมอึดอัด
อืมไม่
หรือว่ามันได้นอนพัก
ได้นอนพักแต่โชคดีที่มีประกันมาช่วยไม่งั้นก็แย่
เออ
สายประกันเนาะ
<laughs> ไม่งั้น ไม่งั้นจะอึดอัดกว่านี้
เออ
หลายหมื่นเลยแค่ไข้หวัด
อ่า คุณโต้งดูแลยังไงบ้างคะตอนนั้นคุณโต้งดูแลยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ admit คู่
อ๋อ ก็คือห้อง
แอด admit คู่ค่ะเตียงคู่ป่วยคู่ต้มไปก่อนต้องป่วยก่อนแล้วก็แต่ต้องอาการหนักก่อนไงแต่พออาการหนัก
เตียงคู่ อ๋อ เออ เออ
หลังจากเขาอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ตอนแรกไปเฝ้าอ่ะพอไปเฝ้าไปเฝ้ามาเราอ่ะไม่ไหวเองก็เลย admit ตามเลยค่ะใช่
เออเป็น feel ยังไงคะนอนกับแฟนในโรงพยาบาลคู่กันเลย
ก็เป็น feel ที่ประหลาดดีนะคะ
<laughs>
คือปกติคนเขาไปดินเนอร์เนอะ
เออ
ไปพักกันทำ content เก๋ๆอะไรเงี้ยนี่ก็กลายเป็นแบบadmit คู่ไม่คิดว่า
ค่ะ เออ เออ เออ
ชีวิตนี้จะได้นอนอยู่เคียงข้างกันในห้องพยาบาล
แต่ แต่ว่าแบบแอบมี moment บ้างไหมครับช่วงที่แบบเบาๆลงแล้วอะไร
อุ้ม ไม่มีในโรงพยาบาลเหรอ
แต่แบบเตียงคู่แล้ว
อ๋อในโรงพยาบาลไม่มีต่างคนต่างไอคอกแคกคอกแคก เธอหยิบยาให้หน่อย เธอเดินไปไหนอะไปตู้เย็นมาหยิบน้ำให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบคือจะมาเราแบบคนแบบเหมือนอยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่แบบไม่ไหวแล้วเหมือนป่วยทั้งคู่อะแต่ว่า
เออ เออ อ่า เออก็คือไม่ได้โรแมนติกอะไรเลยแบบว่า
ชวนกันดูหนังแต่อยู่ข้างๆอะดีแล้วเพราะว่าไม่อยาก admit คนเดียวกลัวผี
เออ
อืม <laughs> ดีแต่มันประหลาดประหลาดดีประหลาดประหลาดดีไม่เคยคิดว่าจะมีสถานการณ์แบบนี้
แต่ตอนนี้ อืม
อยู่โรงพยาบาลทั้งหมดกี่วันนะคะ
อืมประมาณ3 วันกว่าค่ะ
เออ
อาการของพี่พลอยเป็นยังไงบ้างคะที่แบบเออฉันต้อง
ใช่
admit แล้วล่ะอะไร
ก็ไข้ขึ้นสูงอะค่ะแล้วก็ ไอไม่หยุดเลยแต่ทุกวันนี้ยังไออยู่เลยแล้วก็เสียงหายอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบอาการแบบเหมือนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรากลับบ้านก็ไม่มีคนดูแล
อืม อืมอืม เอฟเฟกต์ อืม
อะไรไหนก็เป็นคู่แล้วก็ขอไปอยู่ด้วย
เออ
<laughs> เราก็มีประกันจ่ายแล้วก็
เออ
why not <laughs> ไม่อยากอยู่บ้านอะอยู่บ้านแล้วไม่มีคนดูแลอยู่ที่นั่นก็มีพยาบาลน่ารักน่ารักเขาคอยดูแลเอาข้าวมาให้อย่างเงี้ยก็สบายกว่า
อ่า อ่า เออ อืม อย่างช่วงนี้เวลาเราป่วยหลังจากป่วยมันจะมีเอฟเฟกต์เยอะพี่พลอยดูแลตัวเองเพิ่มเติมยังไงบ้าง
อืม ช่วงนี้ก็พยายามให้หายเร็วที่สุดค่ะเราจะได้เที่ยวว่าช่วงนี้เป็นช่วงปล่อยจอยเราต้องเที่ยว
อืม เออเนาะเออ
ใช่
ก็แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่พลอย
อืม ยังอะเสียงดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าแค่เสียงเสียง
เสียงเนาะมันยังไม่มาเต็มที่เออ
ใช่แล้วก็ไอแค่นี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบพักผ่อนตามปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ดื่มอะไรเพราะว่าแบบยังไม่สบายอยู่
เออ แต่ว่าพอแต่ว่าอยากเที่ยวแล้ว
ก็อยากเที่ยวเที่ยวได้เที่ยวได้ไม่ต้องดื่มก็ได้เดี๋ยวรอให้มันหายสนิทก่อน
เออได้ อ่ะปีใหม่พี่พลอยวางแผนกับชีวิตพักผ่อนยังไงบ้างหรือว่าจริงๆยังไงเออ
อ๋ อปีใหม่อะคะก็จริงๆแล้วเหมือนทุกปีอะไม่เคย
อ่ะ
plan อะไรเลยอะไรเงี้ยก็ปล่อยแบบไปตาม
อืม
เวลาอะไรเงี้ยก็คือจะมีแบบไปกินข้าวบ้านเพื่อนบ้านโน้นบ้านนี้อ่ะต้องมีคอนเสิร์ตที่นี่ไปกับพี่นานาที่
อืม
Land of Camp ของพี่นานา ปีใหม่ก็ ไม่มี plan เหมือนกันจริงๆแล้วปีใหม่อยากอยู่บ้านแต่ว่าโต้งเขาคงไม่อยากอยู่บ้านแล้วคงไปกับเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปเที่ยวหลังปีใหม่ว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยจะปล่อยแบบสบายๆไม่มี
อ่า ถ้ามีอะไรก็ออกไป
plan มากกว่า
กับชีวิตปีที่ผ่านมาให้พี่พลอยรีวิวนิดนึงได้ไหมว่าแบบว่ามันปังไหมหรือจริงๆมันเป็นปีที่ยากหรือมันเป็นปีที่ยังไงสำหรับพี่พลอย
อ้าว เป็นปีที่คาดไม่ถึงกันนะคะ
จริง <laughs> เช่นเรื่องอะไรบ้าง
โอ้มีหลายเรื่องเลยค่ะมันก็แบบคาดคาดคาดหวังไปถึงแบบว่าเรื่องงานเรื่องชีวิต
เออ อ่า อืมอืมอืม
เดี๋ยวป่วยย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ รถพังต้องซื้อรถใหม่นู่นนี่อะไรเงี้ยมันแบบว่ามันแบบมีแบบ
เออ
detail จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็มีอะไรที่คาดไม่ถึงเยอะแต่อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยเราก็ตั้งรับแล้วก็รับมือกับมันได้ก็ค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยชีวิตปีนี้ก็ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ rock and roll นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่เรื่องความรักดูพุ่งสุดไหม
ก็ประมาณนึง
<laughs> สำหรับปีนี้เออ
มีรักที่ดีดีกว่าไม่มีรักเลย <laughs> ดีอยู่
เออ
เรามีนั่นอ่ะ
ยังมีมันก็ยังมีดีกว่าอยู่คนเดียว
เออ
<laughs> เสียงไง
เออช่วง <laughs> นี้ก็ยังดูเขินอยู่เหมือนเดิมนะเวลาพูดเรื่องความรักอะพี่พลอย
ว่าหัวเราะเสียงกูเสียงตัวเองแย่มากอะไรนะคะ
เออ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังดูเขินเหมือนเดิมเวลาพูดเรื่องแบบ
เขินเองอะไรเองเออเขินแทนคนอื่น
เออ เออ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ปีที่ดีค่ะปีที่ดีก็แบบ โดยรวมแล้วแบบปีที่ดีแต่ว่าก็คือป่วยแบบว่าอุบิเหตุเยอะไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเยอะแค่เล็กน้อยแต่คือจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก
อืม
สบาย
แอบสังเกตพี่พลอยตรงนี้ช้ำนิดนึงอุบัติเหตุด้วยไหมแม่
ๆเล่นสองอันมีสองอัน
มันแบบว่า สั่งเออ <laughs> มันอุบัติเหตุไหมความซนของเราไหมพี่พลอย
เออซน ฮะ
ซนยังไงไหมคะแม่
สกูตเตอร์ล้ม
อ๋อ extreme เออ
คือไถ่แล้วล้มไงสกูตเตอร์ก็หาทำไปเนี่ยหนึ่งสอง
เออ เออ
ปิดไม่มิด
นี่แหละเนาะเออ
โอ้มันแบบเรื่อยๆอะพลอยแบบหาทำเยอะมากอะปีนี้คราวที่แล้วก็กระดูกนิ้วร้าวอะไรแบบว่าแบบสารพัดอะแบบ
อ่าฮะ เออ
อันนี้ไม่หักค่ะไม่หักไม่หักอันนี้ถลอกอะมันแบบ
เออ
คอนกรีตอะ มันเสียหลักไงแล้วมันก็เริ่มมันกลิ้งแล้วมันก็แบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เยอะแยะเดี๋ยวกระดูกนิ้วร้าวล้มอีก
เยอะแยะเออ
อันนี้หายอันนี้หายแล้วแต่ยังไม่หายไม่สนิทยังงอไม่ค่อยได้
เออ เออ เออเออ
ก็แบบมันแบบเยอะแยะ
ค่ะแต่ก็
ดีดีไม่เป็นไรที่หน้า
มีสีสันดี
มีสีสันขอบคุณที่ไม่เป็นไรที่หน้า ฮะ เขาถามอย่างเดียวคอนซีลเลอร์ปิดยังเดี๋ยวดูไม่ดี
เออ
ก็รอยช้ำเดี๋ยวมันก็หายแหละช้ำข้างนอกแต่ไม่ได้ช้ำใจโอเค คือผู้หญิงอะตรงตัวพลอยโอเคแต่ถ้าตรงหน้าพลอยไม่โอเคตรงตัวพลอยแบบยังไงก็ได้
เวลา ล้มอะไรปุ๊บก็คือประคองหน้าไว้ก่อน
ประคองหน้าไว้ก่อนหน้าเรา maintain แพงมากอะ ไหนจะแบบ Ulthera โบท็อกนู่นนี่แต่ละปีเออมันแพงเออมันแบงไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตัวช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออไม่ได้ เออ จังหวะล้มมีคิดท่าไหมครับว่าหน้ารอดยังไง
ก็นี่ไงถึงลงก่อนไงเก็บคองอเข่าศอก
เออ เอออ่ะถามพี่พลอยถามพี่พลอยเผื่อไว้
ก็ ก็หน้ามันเลยรอด <laughs> ตัวไม่รอด
ถามพี่พลอยเผื่อไว้ปีหน้าพี่พลอยก็ทำทุกอย่างแหละปีหน้าอยากมี goal อะไรทำเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามี
ค่ะ อืม จริงๆแล้วว่ามันมองตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วหลายๆปีแล้วแต่ว่าสรุปปีนี้ก็ยังไม่ได้ทำสักทีก็คือพอก็อยากทำธุรกิจอะไรของตัวเองเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันต้องใช้เม็ดเงินเยอะอะไรเงี้ยมันอย่างที่บอกมันก็การลงทุนมันเป็นการเสี่ยงแล้วเราก็ต้องเราไม่ได้แบบ
ค่ะ อ่า
มีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะเหมือนคนอื่นๆแล้วก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะแบบมาลองทีนี้พลอยก็เลยแบบ คุยกับ ผู้จัดการคุยกับเพื่อนมาตลอดจะทำอะไรก็มันมีสิ่งที่อยากทำแต่ว่ามันยังไม่ลงมือทำแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการ research ข้อมูลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแบบ
ไม่เกิดขึ้น
อยากมีธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบนึกถึงอนาคตบ้างอะไรเงี้ยจริงๆเราก็อยากทำร้านอาหารด้วยนะแต่ว่าขี้เกียจไปตีกับคน
<laughs>
<laughs> คือมันมีหลายอย่างที่อยากทำอะแต่พลอยเป็นคนที่ว่าพอเรื่องอะไรที่มันต้องดีลกับคนเยอะๆพลอยจะแบบไม่ชอบอะไรเงี้ย
กลัวมันจะแบบความคิดเห็นไม่ตรงกัน
มันพลอยว่าพลอยต้องหาคนที่เข้ามาคุยแทนพลอยอะไรเงี้ยเพราะแบบพลอยเป็นคนจริงจังอะเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูก็หวังว่าแบบปีหน้าแบบคงแบบมีแบบธุรกิจอะไรของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจเรา อืม อะไร แต่งานบันเทิงก็เรื่อยๆเนาะพี่พลอยเนาะงานบันเทิงก็เรื่อยๆ
ค่ะ ก็ถ่ายหนังแต่ปีแล้วมันไม่ออกสักที
<laughs>
คนก็
อันนี้บ่นหรือฟ้องหรืออะไรคะ
ไม่บ่นนะเนี่ย
เดี๋ยว จะมาแล้วแม่
จะมาฮะ
แม่ใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วเหรอ
เออใกล้แล้วเออเออ
ใกล้แล้ว ของดีต้องรอ
เออ
เออ
หน่อยเออ
เออ
เออเดี๋ยวคนคิดไม่รับงานแล้วรับอยู่แล้วมันถ่ายมันไม่ออกอ่ะ
เออรับอยู่เนาะ เออ เอาเราชมได้เราชมได้
ยังพี่พลอยยังรับงานอยู่นะค
ก็ได้ได้ได้นะ
เออ
ะ
ไม่รับแล้วแต่มันมีแบบมันเดี๋ยวนี้มันแบบหนังมันคือบางทีเขาแบบติดต่อมาอ่ะให้เราอ่านบทพอเรา say yes เขาก็ต้องไปหาเงินทุนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วบางทีมันก็แบบผ่านบ้างหรือผ่านแล้วแต่ยังไม่มีเงินทุนสร้างไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนอารมณ์ว่าเราก็ต้องรออะไรเงี้ยเพราะว่าพลอยก็ไม่ได้อยากแบบไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะแต่อยากทำงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าคิดถึงละครไหมก็คิดถึง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แต่ขอเป็นซีรีส์ได้ไหมอะแบบ
อ่า
ไม่อย่างที่บอกพูดมาตลอดขอเป็นซีรีส์ แบบมากสุด maximum 12ตอน6 ตอนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบ
อ่า
32ตอนแบบ
<laughs> เหมือนเมื่อก่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแก่แล้วอะโอ้แบบใช่แบบก็คือถ้าเป็นซีรีส์พลอยสนใจอะไรเงี้ยค่ะก็ยังสนใจอยู่แต่เรื่องให้ไปตีชาวบ้านนี่ขอ
อ่า อ่า เออ ไม่เอาแล้วนะบทแรงๆไม่เอาแล้ว
อย่าเพิ่งนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยขอเล่น
ย้ำ
ขอเล่นตลกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
เอออะไรบ้าง
อ่า challenge หน่อยเออ
ใช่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  ใช่อยากเล่นอะไรตลกบ้าง
โอเคได้
รู้ว่าหน้าไม่ตลกอะแล้วแต่อยากเล่น <laughs> ค่ะ
โอเคพี่พลอยขอบ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ